คำสรรพนามภาษาเยอรมัน Personalpronomen Guten Tag ก่อนที่เราจะมาแต่งประโยคในภาษาเยอรมันได้ เราก็รู้จักคำสรรพนามมีอะไรบ้างในภาษาเยอรมัน แต่ว่าก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่าสรรพนามคืออะไรใช่ไหมไม่ได้ใช้นานอาจจะลืมคำสรรพนามก็คือคำใช้แทนชื่อคำนาม หรือใช้แทนข้อความที่เราเข้าใจกันอยู่แล้ว หรือที่กล่าวมาข้างต้นเพื่อไม่ต้องกล่าวซ้ำอีก เช่น ถ้าเราจะเรียกแม็กซ์ฉันจะพูดแม็กซ์ทุกประโยคก็กระไรอยู่ แล้วก็จะมีคำว่าเขาใช่ไหมตัวเองเราก็จะไม่เรียกว่านาตาลี เราจะเรียกว่าฉันแต่ในภาษาเยอรมันมีคำสรรพนามที่เป็นรูปแบบประธานและกรรม วันนี้เราจะเอาในรูปแบบของประธานก่อนเพื่อที่จะเอามาแต่งประโยคได้ไปดูกันเลย คำว่าฉันภาษาเยอรมันก็คือ ich นะ CH ก็จะเป็นเหมือนคอไข่นะคะ ปลายลิ้นไม่ได้ขึ้นนะคะ ปลายลิ้นมันจะลงเนาะ แล้วก็มันก็จะเบียดเบียดกันตรงช่องปากเนี่ยมันก็จะเป็น ich ich คือฉัน du คือเธอ d u du er e er เขา s i sie หล่อน es es มัน v i a wir พวกเรา i h อยู่หลังสระเสียงจะยาวขึ้นค่ะ ihr ihr พวกเธอ ก็คือเวลาที่เราคุยด้วยกับใครหลาย ๆ คนพร้อม ๆ กัน เช่นครูคุยกับนักเรียนหลาย ๆ คนพร้อมกัน ครูก็จะใช้แทนนักเรียนเรียกทุกคนเลยว่า ihr อันนี้คือคุยด้วยโดยตรง แล้วก็ sie s i sie อีกครั้งหนึ่ง ตัวนี้ก็แปลว่าพวกเขา มีอีก sie อีกตัวหนึ่งค่ะ คือ Sie ที่เป็นตัวใหญ่ อันนี้คือคุณสุภาพ เวลาที่เราคุยด้วยกับเขาโดยตรง และเราไม่สนิทกับเขา เราจะบอกว่า Sie ทีนี้มันมี Sie 3 ตัวเขียนเหมือนกัน แต่ว่าหน้าที่วิธีการใช้ไม่เหมือนกัน ไม่ต้องกังวล มีวิธีการดูว่าเมื่อไหร่เราจะใช้ Sie แบบไหน คือถ้าเราเป็นผู้พูดเราก็ดูก่อนว่าเขาเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ฉันกล่าวถึงหรือเปล่า หรือเป็นหลาย ๆ สิ่งที่ฉันกล่าวถึงก็จะเป็น Sie พวกเขา หรือเป็นคนที่เราคุยด้วยโดยตรงและเราไม่สนิท เราต้องการจะสุภาพกับเขา ทีนี้เรามาลองดูซิว่าเราเข้าใจกันถูกหรือเปล่า ไปเลย
เธอพูดอย่างไรเป็นภาษาเยอรมัน
Du
เขาพูดอย่างไรในภาษาเยอรมัน
Er
หล่อนพูดอย่างไรเป็นภาษาเยอรมัน
Sie
มันพูดอย่างไรเป็นภาษาเยอรมัน
Es
ฉันพูดอย่างไรเป็นภาษาเยอรมัน
Ich
พวกเราพูดอย่างไรเป็นภาษาเยอรมัน
Wir
พวกเธอพูดอย่างไรเป็นภาษาเยอรมัน
Ihr
พวกเขาพูดอย่างไรในภาษาเยอรมัน
Sie
คุณพูดเป็นภาษาเยอรมันอย่างไร
Sie เป็นยังไงบ้างให้กันกี่ข้อเอ่ยกี่คะแนนลองเขียนลงมา ถ้าสนุกกดไลค์ให้ครูนะครูจะได้มีกำลังใจทำต่อ ไปดูคลิปต่อไปกันว่าถ้าเราเอาคำสรรพนามต่อกับกริยา เราจะทำยังไงให้เป็นประโยคที่ถูกต้องได้Also danke tschüss.